ไปดูกรณีของ Tesla นะครับที่ Elon Musk ตอนนี้มีปัญหากับบรรดาผู้ถือหุ้นทั้งหลายแหล่เพราะว่า Elon Musk อยากจะได้แพ็กเกจเงินเดือน
ครับ
56,000 ล้านดอลลาร์แต่ผู้ถือหุ้นบอกไม่เห็นด้วย Elon Musk บอกว่าถ้าไม่จ่ายก้อนนี้เขาก็จะถอนหุ้นและถอนตัวออกจากบริษัท Tesla ทั้งหมด
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้ถือหุ้นไม่ยอมจ่าย โอ้โหนี่เป็นไง เรียกว่าไม่มีใครง้อใครนะทุกคนนี่ตึงใส่กันหมดเลย
ก็จริงๆพ่อหนุ่มนี่ก็เป็นคนที่บุคคลในวงการจริงๆนะเขาก็จะมีอะไรมาเรื่อยๆ
อ่ะ เขาสร้างกระแสได้เรื่อยๆผมบอกเลยโลกนี้นะ
<laughs> ครับ
มี Elon Musk คนนี้แหละลองลงมาก็นะแจ่มของเรา
เดี๋ยวดิอย่าไปเกี่ยวกับอะไรปาเต้อย่าไปเกี่ยวเรื่องนั้นดิ
คือเป็นบุคคลที่ไม่ว่าจะขยับอะไรก็ตามนะครับเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม
อ่าฮะ
ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์เป็นข่าวเป็นแบบพูดคุยกันอย่างหนาหูมาก
เขาเรียกขยับตัวก็เป็นข่าวอ่ะ
ขยับตัวก็มีเนื้อหาเกิดขึ้นมานะครับนะฮะเป็นบุคคลสำคัญทั้งคู่นะ
ใช้คำว่า อ่าฮะ ครับครับ
ฮะผมชื่นชอบนะแจ่มนะฮะไม่
ครับ
ได้ว่าอะไรแกนะอย่าเข้าใจผิดนะ
<laughs> เดี๋ยว
เ
ก็ออกคลิปหรอกเดี๋ยวก็โดนออกคลิป
ดี๋ยวมาดราม่ากับผมอีกยิ่งตอนนี้แกกำลังจะหารายได้เอาคืนจากนาฬิกาที่หายไปด้วยมีคนไปด่าแกเยอะ
อ่าฮะ
แกบอกเดี๋ยวแกจะไล่ฟ้องเอาให้ได้ค่านาฬิกาคืน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะฮะเอามา Elon Musk กลับมานะฮะ
ครับ
Elon Musk นี่ปกติต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบก่อนบริษัทหลายๆบริษัทที่เขาถือหุ้นอยู่
ครับ
อย่าง SpaceX Tesla หรือบริษัทนู่นนี่ที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะเขาก็มีหุ้นส่วนอยู่
ครับ ครับ
Elon Musk เป็นคนที่ไม่ชอบรับเงินเดือน
อืม
เขาจะไม่มีเงินเดือนเป็นรายเดือนของเขา
ครับ ครับ
แต่เขาจะบอกบริษัทนี้ว่าเอ้ย จ่ายมา2ปีเป็นเงินก้อนก้อนเท่านี้เลยอันนี้สำหรับ2ปีนี้เดี๋ยวอีก2ปีค่อยคุยกัน
ครับ แม่ พอหนุ่มนี้ก็รับเป็นแพ็กเกจ อะไรเรียกเป็นอะไรโบนัสหรือไงหรือเป็นแพ็กเกจ
คล้ายๆสตีฟ จ็อบส์อันนี้คือเขาเลียนแบบสตีฟ จ็อบส์นะ
อ๋อ
สมัยก่อนสตีฟ จ็อบส์เนี่ยบอกว่าตอนกลับมารับหน้าที่ดูแลบริษัท Apple อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ประมาณปี 1900 เท่าไหร่ 89 หรือ 79 เนี่ย
ครับ
ผมจำไม่ได้สตีฟ จ็อบส์บอกว่าขอรับเงินเดือนเดือนละ1ดอลลาร์
ครับ
ทุกคนบอกอุ้ยดีจังเลยสตีฟ จ็อบส์บริหารงานบริษัทแบบเป็นหมื่นล้าน
ครับ
รับเงินเดือนเดือนละ10,000ดอลลาร์แต่หลังจาก1ดอลลาร์ที่มันรับแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะที่สตีฟจ็อบส์รับเนี่ยนะฮะ
ครับ
เครื่องบินส่วนตัวนะฮะเครื่องบินส่วนตัว2ลำเปลี่ยนรถทุกเดือน
อือฮึ ก็ ลำละหมื่นหมื่นล้านอ่ะหลัก
เปลี่ยนรถทุก6เดือน
ครับ
นะฮะแล้วก็นู่นนี่นั่นคือบริษัทต้องจ่ายเงินอีกเป็นพันล้านอ่ะ จากการที่เขารับเงินเดือนแค่1ดอลลาร์ ต้องเลี้ยงดูเขาทุกอย่าง
ก็เขาคำนวณดีอ่ะเขาเก่งเก่งคณิตศาสตร์
ใช่ใช่ ใช่เป็นวิธีที่ดีมากหลายผู้บริหารบริษัทหลายๆคนในโลกนี้แม้กระทั่งอย่างบิลเกตก็ทำตาม
ครับ ครับ ครับ
Elon Musk ก็เป็นหนึ่งคนที่ทำตามก็คือเฮ้ยไม่เอาเงินหรอกเงินเดือน
ครับ
เอาเป็นก้อนดีกว่า
ครับ
แล้วหลายๆบริษัทของ Elon Musk เขาก็ใช้วิธีนี้
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีปัญหานี้ขึ้นมาเพราะว่า Elon Musk เนี่ยไปยื่นต่อ คณะกรรมการบริษัท
ครับ
บอกว่าเฮ้ย อยากให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย พิจารณาแพ็กเกจค่าตอบแทนพิเศษ
ครับเอก
อันนี้ไม่ใช่ของปีนี้นะ ของปี 2561 6 ปีที่แล้ว
นานนะ ย้อนกลับมันซะแบบเป็น
คื อตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วมันยังไม่ได้รับเงินเดือนเลย มันขอค่าตอบนะใช่
ตกเบิกตกเบิกช้าช้า
ตกเบิกรวบยอดเลย
<laughs> คำนี้
56,000 ล้านดอลลาร์ครับ Elon Musk บอกว่า
นิดเดียวเอง
หลงจ้งทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยขอ 56,000 ล้านดอลลาร์แล้วกันเอามาเป็นก้อนเลย ผู้ถือหุ้นบอกเฮ้ย นี่เราต้องจ่ายทีเดียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คือติดอันดับมหาเศรษฐีเลยฮะอีกรอบเลยจ่ายกันทีขนาดนี้
ใช่ มันเหมือนเดิมพันอ่ะ
นะฮะ
พี่เอคิดไหมว่าถ้าทุกวันนี้ Tesla ไม่ได้ขายดีขนาดนี้
อือหือ
Elon Musk มันจะคิดเงินขนาดนี้เขาจะให้ไหม
ก็เขาคำนวณแล้วไงนี่คือคำนวณแบบเขาเรียกไม่คาดการณ์ล่วงหน้าคำนวณย้อนกลับ
อันนี้มันไปเก็บเงินทีหลัง
convert convert ย้อนกลับ
มันเห็นบริษัทขายดีแล้วแล้วมันค่อยมาบอกว่า
ค่อยแบ่งไงค่อยแบ่ง
เฮ้ย ขายดีว่ะเอาเงินมาเท่านี้แล้วกัน
ค่อยแบ่งนะเขาบอกค่อยแบ่ง
ได้ด้วยนะ
ก็
ผู้ถือหุ้นก็เลยมีปัญหาขึ้นมาไงว่าโอ้ยอยู่ดีๆเห็นเราขายดีขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบบรถไฟฟ้า
ครับ
EV เลย
ครับ
ก็มาถึงอย่างนี้ปุ๊บสุดท้ายเนี่ยผู้ถือหุ้นนะครับประธานกรรมการคณะกรรมการบริหาร
ครับ
บอกว่าคุณ Robyn Denholm นะฮะ
ครับ
ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ลงมติไม่เห็นด้วยไม่อยากจ่าย
อื ม
Elon Musk ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอีลอนมัสบอกว่าไม่จ่ายไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ไม่จ่ายผมจะขายหุ้นทั้งหมดทิ้งแล้วผมก็จะถอนตัวออกมาจากบริษัทเลยจากนี้ไป
ครับ
Tesla ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับผมแล้วนะ
ครับ
แล้วผมอาจจะตามไปฟ้องเรื่องค่าผลประโยชน์ที่ได้มาทีหลัง
อ่า
อาจจะไปฟ้องทีหลังใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ไอ้คุณ Robyn Denholm เนี่ยบอกว่า
ครับ
เฮ้ย คณะกรรมการเราต้องมานั่งฟังเราต้องมานั่งประชุมกันก่อน
ครับ
คือเราต้องคิดว่าถ้าเราจะไม่จ่าย Elon Musk
ครับ
แล้วบริษัท Tesla จะไม่มี Elon Musk ต่อไป
ครับ
เราไหวหรือเปล่า
นั่นน่ะนะน่าคิดครับ เพราะว่า
<laughs>
คุณ Elon Musk บอกไว้ชัดๆว่า ผมจะถอนหุ้นผมจะขายหุ้นแค่ขายคำว่าขายหุ้นเนี่ย
ครับ
ในการเทออกเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆอย่างที่ Elon Musk ถือเนี่ย มันไม่แดงทั้งกระดานเลยเหรอ
ไม่แล้วแบรนด์ Tesla เนี่ยจะมีผลทันทีเลยนะ
แล้วความเชื่อมั่นเขาเรียกเขาตัวเขาเป็นเรียกว่าเป็น brand ambassador ในตัว
โอ้โหยิ่งกว่า ambassador อีกนะฮะนี่มัน ambassador จอมเทียนเลย นะฮะยิ่งมีต่อท้ายออกไปอีก
เออ
นะฮะสุดยอดแล้ว
คือนั่นแหละถึงบอกว่าปัญหาผลกระทบของการที่บอกว่า จะไม่อยู่แล้วอ่ะจะเคลียร์ทิ้งจะห่างตัดขาดกันเลยเนี่ย
ฮะ ครับ
น่ากลัวนะในผลตอบกลับในมุมของธุรกิจภาคธุรกิจเนี่ย
ใช่ เนี่ยคุณ Robyn Denholm ถึงบอกว่าเฮ้ยเราต้องคิดให้ดีเพราะถ้า
ครับ
Elon Musk ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ Tesla แล้วเนี่ยแบรนด์ Tesla จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต
ครับ ครับ
ทิศทางของบริษัทเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายอย่างเนี่ยมาจากความคิดของ Elon Musk นะเป็นคนผลักดันขึ้นมานะ
ใช่ครับต้องยอมรับเพราะว่าถ้ามองว่าหนึ่งส่วนหนึ่งแหละเป็นหน้าฉากที่ทุกคนทั่วโลกเห็น
ใช่ ถูก
ไม่ว่าจากผู้นี้จากวันแรกที่เอารถ
อ่า อ่า
ที่ไปยืมรถโมเดลจากบริษัทหนึ่งก็คือโลตัสนะเอามาใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเป็น
เออ เออ
EV เอาไปแปะอยู่บนจรวดส่งขึ้นข้างนอก
ครับ
<laughs> จากนั้นนะจากเบื้องต้นนั้นฮะ <coughs> กลายมาเป็นทุกวันนี้คือบริษัทที่ผลิตรถ เอง และบริษัทผลิตรถไฟฟ้าที่ดังที่สุดในโลก
ใช่
ยอดขายเรียกว่าถล่มทลายแซง เจ้าเก่าๆหมดเลย ต้องบอกนี่คือยุคของเขา
โมเดลแรกของ Tesla คืออะไรนะโมเดล S
S
โมเดล S เนี่ยราคาแพงมากนะประมาณผมจำไม่ได้ตอนนั้นถ้าผิดขออภัยด้วยประมาณ
ครับ
70,000 80,000 ดอลลาร์
ครับ
นะครับ Elon Musk เนี่ยเป็นคนบอกสายการผลิต
ครับ
เราต้องทำรถโมเดล
อ่า
3 ขายในราคาไม่เกิน 30,000 ดอลลาร์
ครับ
27,000 ดอลลาร์
ครับ
มันทำให้ยอดจองของโมเดล 3 เนี่ยถล่มทลายจนต้องไปเปิดโรงงานเพิ่ม
อ่า ครับ
ต้องมาตั้งโรงงานในจีน
ครับ
คือ Elon Musk เป็นคนทำให้ Tesla เติบโตมันจนถึงทุกวันนี้
ครับ
กับหลายๆเรื่องที่เขาพัฒนาอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นตอนนี้กำลังแบบว่าแตกเป็นสองเสียงละ
ครับ ครับ
เสียงหนึ่งบอกว่าเอายอมจ่ายเขาไปเถอะ
อ่าฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีอนาคตนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็บอกไม่ได้จ่ายเงินขนาดนี้เราก็แย่เหมือนกันนะ
ครับ มันจ่ายเยอะ ตัวเลขมันเยอะ
มัน 56,000 ล้านอ่ะโอ้โหมันไม่ใช่ถูกๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องพิจารณากันตอนนี้เรื่องยังไม่จบแค่นี้
ต้องบอกยอมรับ ตัวเลขเยอะครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับกำลังไล่ขออนุมัติทีละคนเนี่ยคุณ Robyn Denholm เนี่ย <laughs> เป็นหัวหน้าประธานกรรมการบริหารแต่ต้องไปเดินเรื่องกับผู้ถือหุ้นทีละโซนทีละโซน
ต้องคุยกันเยอะอะ
คุยกันทีละคนขออนุมัติทีละคนรวบรวมรายชื่อทั้งหมดแล้วสุดท้ายจะต้องหาเงินมาจ่าย
เยอะ ครับ ครับ
Elon Musk นะครับ
อืม
รอดูครับว่าอีลอนมัสจะได้เงินก้อนนี้แล้วเขาจะไปซื้ออะไรมาพิเรนอีกไหมจะไปซื้อเหมือนอย่างทวิตเตอร์เนี่ยประกาศแล้วตอนนี้ให้โพสต์18บวกได้
ครับ อืม
เนี่ยทวิตเตอร์มีประวัติศาสตร์อันมายาวนานเป็นแหล่งข่าวฉับไวของโลกนี้นะตอนนี้กลายเป็นแหล่งหนังโป๊ไปแล้วนะ
ยุคใหม่ฮะ ยุคใหม่ New Generation
รอดูว่า Elon Musk จะทำสำเร็จไหมครับ 56,000 ล้านนะครับ
ครับ
ถ้าได้แบ่งผมด้วย